วันนี้หุ้นเด่นขออนุญาตเลือกเป็นเรียกว่าตามสถานการณ์ตอนนี้เลยก็คือน้ำท่วมภาคเหนือนะวันนี้ขออนุญาตเลือก TASCO มาเป็นหุ้นเก็งกำไรนะครับเพราะว่า ปกติก็จะมักจะเป็นหุ้นที่พอมีข่าวน้ำท่วมปุ๊บเนี่ย ก็จะเก็งกำไรตัวนี้กันเพราะว่าจะเป็นคนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะได้ประโยชน์หลังน้ำลดนะก็คือการกลับมาซ่อมแซมถนนหนทางนะทำให้ ยอดขายหรือว่าความต้องการยางมะตอยในประเทศเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ย อาจจะไม่ได้แย่ถึงเท่าปี54นะครับแต่ว่าก็รุนแรงที่สุดในรอบหลายๆปีแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะลุกลามไปขนาดไหนเนื่องจาก นอกเหนือจากน้ำปัจจุบันเนี่ยที่ ล้นแม่น้ำล้นคันกั้นน้ำต่างๆเนี่ยก็คือต้องติดตามสถานการณ์ฝน ในช่วงเนี่ยฮะสิงหากันยาตุลาด้วยว่า จะออกมาเพิ่มเติมหรือว่าหนาแน่นขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า TASCO เองน่าจะได้ sentiment บวกจากประเด็นตรงนี้นะครับแล้วก็ ถ้าตัดประเด็นนี้ออกไปเนี่ยภาพรวมในช่วงครึ่งปีหลังก็น่าจะเห็นทิศทางกำไรที่ฟื้นตัวจากครึ่งแรกที่อาจจะโดนทางเรื่องของงบประมาณที่มันอนุมัติล่าช้าเบิกจ่ายล่าช้ามานะครับครึ่งปีหลังไตรมาส 3เนี่ยจะต้องเร่งเบิกจ่ายงบของปี67เนี่ยเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่างบเนี่ยจะหมด ระยะเวลาเนี่ยก็คือสิ้นเดือนนี้เท่าที่สิ้นเดือนหน้านะสิ้นเดือนกันยาดังนั้นเนี่ยต้องเร่งเบิกจ่ายให้หมดดังนั้นเนี่ย งบ67ต้องกระจุกนะครับมีการเบิกกระจุกแน่แล้วก็งบ68นะปัจจุบันอาจจะยังไม่ผ่านแต่ว่า ก็เชื่อว่าสุดท้ายยังมีโอกาสผ่านทันกันยาหรือถ้าไม่ทันเนี่ยก็ดีเลย์ไม่น่าจะเกิน1เดือนดังนั้นเนี่ยคิดว่าไม่ได้เป็นประเด็นสำหรับไตรมาสที่4นะดังนั้นถ้าดูโมเมนตัมเนี่ยครึ่งหลังจะดีกว่าครึ่งแรกแล้วก็มีเรื่องของ sentiment จากตัวน้ำท่วมเข้ามาเพราะฉะนั้นก็แนะนำเก็งกำไร TASCO นะครับราคาเป้าหมายเฉลี่ยเนี่ยจาก IAA Consensus เนี่ย 18.57 นะครับก็แนะนำเป็นหุ้นเด่นเก็งกำไรวันนี้นะครับ ส่วนกราฟเองเนี่ย ก็ถือว่า มีแนวโน้มหรือว่ามีทรงให้เก็งกำไรที่ค่อนข้างดูง่ายนะครับเราจะเห็นว่า แนวรับหลักเนี่ยอยู่ที่ 15.6 นะครับลงมาแตะย่ำฐานตรงนี้ นานหลายทีแล้วก็ไม่หลุดนะส่วนด้านบนเนี่ยที่ยังไม่ผ่านก็คือโซนระดับตรงนี้ฮะ 17.3 17.4 เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีแกลบให้ trading กันได้อยู่นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ประมาณสัก 3-4 ช่องแล้วก็ถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ยต้านถัดไปก็จะอยู่ที่โซนประมาณแถวๆ18 บาทนะครับก็วันนี้เลือก TASCO มาแนะนำเก็งกำไรนะครับ
แล้วปกติงานซ่อม margin ก็จะสูงกว่างานสร้างใหม่ด้วยค่ะเพราะงานซ่อมมันเป็นงานแบบ เหมือนสร้างบ้านอะสร้างใหม่ทำง่ายกว่าทุบทิ้งแล้วแก้เป็นจุดๆเนี้ยค่ะงานซ่อม margin จะสูงกว่าแล้วก็ปีนี้ไม่ได้เป็นปีของอย่างที่เคยเล่าว่าปีนี้เป็นปีของปลายน้ำคือตัว ตัวต้นทุนยางมะตอยต้นทุนน้ำมันเตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้สูงปี๊ดเหมือนกับช่วงแบบ super cycle ก่อนหน้านี้2ปีก่อนหน้านี้ด้วย จะเห็นว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรที่มันไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่หลักๆแล้วมาจากเรื่องของปีที่แล้วด้วยงบประมาณมาจากที่บรรทัดรายได้แต่ตัว cost เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอะค่ะ
ครับผม โอเคครับ